เยอะขนาดนี้มานอนอาบแดดอะไรตรงนี้จ้ะคุณแม่
โอ้ยกูไม่กลัวหรอกกูมีสองวิธีที่ยูทำอะไรกูไม่ได้หลังดื่มหนักทำงานได้ด้วยเมนูนี้ปลาร้ากบกินด้วยมะนาวพร้อมเปลือกเอาไปเคี้ยว ทำได้ทุกวันผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
เยอะขนาดนี้มานอนอาบแดดอะไรตรงนี้จ้ะคุณแม่
โอ้ยกูไม่กลัวหรอกกูมีสองวิธีที่ยูทำอะไรกูไม่ได้ไปทุบถ่านให้เป็นชิ้นเล็กลงแล้วเทใส่ภาชนะพักไว้ ถัดมาหั่นมะกรูดสองลูก และทำการคั้นน้ำมะกรูดออกมานำน้ำส้มสายชูสามสิบมิลลิลิตรเทเข้าไปในน้ำมะกรูดแล้วนำเปลือกมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนำเปลือกมะกรูดมาเทใส่บนถ่านและนำส่วนผสมราดลงไปบนถ่านและผิวมะกรูด พอได้แบบนี้แล้วนำไปวางบริเวณที่มียุงชุมวิธีที่สองเทน้ำมันงาลงมาที่มือแล้วนำน้ำมันงามาเช็ดถูให้ทั่วขาและแขนที่มียุงชอบตอมทำแค่นี้ฉันก็อาบแดดแบบไม่มียุงมากวนใจ สิ่งนี้กินคู่กันกลบกลิ่นได้กินทุเรียน หลังกินทุเรียนกินแอปเปิ้ลตามด้วยนะ กินกระเทียมกลบกลิ่นได้ด้วยนมจืด กินปลาร้ากบกลิ่นด้วยมะนาวพร้อมเปลือกเอาไปเคี้ยว หอมหัวใหญ่กลบกลิ่นได้ด้วยผักกาดหอม กะปิ กลบกลิ่นได้ด้วยเปลือกส้มหากไม่มีเปลือกส้มใช้น้ำส้มแทนได้ กินสตอกลบกลิ่นได้ด้วยมะเขือเปราะ หลังดื่มหนักทำงานได้ด้วยเมนูนี้เริ่มด้วยหั่นขิงแก่ให้เป็นแผ่น นำลงหม้อ แล้วเติมน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรแล้วนำหม้อขึ้นเตาต้ม ตามด้วยทำข้าวต้ม ต้มจนได้ข้าวต้มแบบนี้เมื่อต้มน้ำขิงจนเดือดแล้วตักน้ำขิงใส่แก้ว แล้วนำข้าวต้มที่ต้มเสร็จแล้วเทลงไปน้ำขิงที่เหลืออยู่คลุกผสมให้เข้ากันคลุกเข้ากันแล้วเทใส่ชาม สุดท้ายขยี้และบี้บ๊วยให้มันกระจาย แล้วเทลงไปในข้าวต้มคลุกผสมให้เข้ากัน ตื่นเช้ามาทานข้าวต้มตามด้วยดื่มน้ำขิงและอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆในวันนั้น หยุดเลิกกินกระเทียมแบบนี้ได้แล้ว เพราะการกินกระเทียมไม่มีประโยชน์ต้องกินแบบสดๆ กินแบบสดๆแบบนี้มันทั้งแสบทั้งกลิ่นฉุน แต่ยายมีวิธีทำให้กินง่ายขึ้น โดยการหั่นเป็นแผ่นบางๆ หรือจะบดให้ละเอียดก็ได้ แล้วนำกระเทียมสดที่บดได้มาคลุกกับข้าว เมื่อคลุกได้แบบนี้แล้วเข้าปากค่ะ มะนาวเปลี่ยนข้อศอกหัวเข่าตาตุ่มที่ดำด้านให้นุ่มด้วยสูตรนี้ เริ่มด้วยใช้กากกาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะ และตามด้วยเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา สุดท้ายบีบมะนาวลงไปครึ่งลูก คนให้เข้ากัน เมื่อผสมได้แบบนี้แล้วนำมาทาป้ายตรงบริเวณที่ด้านวนถู สองสาม นาที ทิ้งไว้แบบนี้ห้านาที เมื่อครบเวลาแล้วล้างออกทำได้อาทิตย์ละสองครั้ง ทำได้ทุกวันผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล